สบายดีท่านผู้ชม ปัจจุบันนี้เพิ่นได้เปิดให้ขึ้นไปด้านเทิงของประตูไซแล้วเด้อ ซึ่งว่าเมื่อทำอิฐที่เพิ่นเปิดให้ขึ้นแม่นวันที่ สาม เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม
อยู่นี่เลย สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง ประเทศลาวได้รับเอกราชจากการปกครองของฝรั่งเศส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เด้อ เจ็ดชั้นเนาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ขั้นเนาะ งบประมาณในการก่อสร้าง หกสิบสาม ล้านกีบในสมัยนั้น มีโทรทัศน์พร้อมอยู่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นแบบพิพิธภัณฑ์เลย ให้เที่ยวชมนี่เนาะ ทางนั้นเขาเจ้าลงเฮาขึ้นต่ออีก จุดไฮไลท์แท้ๆก็พุ่นแหละชั้นเทิงสุดเนาะเพื่อชมวิวเมืองเวียงจันทน์ ประตูไชมื้อนี้คนหลายพิเศษหาบ่อนจอดรถมักยากๆท่านผู้ชม เข้ามาวันที่สองเขาเจ้ายังปรับปรุงบ่แล้วเนาะ เห็นข่าวเมื่อวานนี้วันที่สามว่าให้ขึ้นแล้ว ว่าจะเปิดให้ขึ้นวันที่สามที่สี่เนาะขึ้นฟรีพอดีเมื่อวานนี้เขาไปวังเวียง และมื้อนี้วันที่สี่กลับมา ไปเบิ่งเนาะว่าจะขึ้นได้บ่เปิดน้ำพุแต่หัวแรงเลย ดึงดูดนักท่องเที่ยวเนาะคนมาหลายขนาดเลยตอนหน้านะเขาเจ้าขึ้นแล้วบ่ซุมนี้เนาะบ่แน่ใจเนาะไปเบิ่งไปเบิ่งว่าเห็นหลายๆคนอยู่หลุมเนาะมีคนจำนวนหนึ่งอยู่เทิงพุ่นน่ะโอ้คนมาหลายคนมาหลายไผก็อยากขึ้นเนาะไปเบิ่งนำกันเบิ่งนำกันมีพนักงานเพิ่นมาประจำอยู่เนาะขึ้นฟรีเด้อเพิ่นว่าอ่าฟ้าน่ะเมื่อก่อนเพิ่นโบกใหม่ที่นี่เพิ่นโบกใหม่ทางในนี่ขึ้นเลยพิกกี้ปรับปรุงใหม่แบบใดนี่ประตูไชโอ้มีหลายขั้นบ่ได้นับขั้นเนาะเพิ่นใส่ดอกไฟเนาะใส่ดอกไฟนี่ปรับปรุงใส่ผนักนี่นี่ใส่ผนักใหม่คือสิแม่นคือว่าทาสีบ่เนาะนี่อันนี้เป็นปรับปรุงอ่ะโอ้ยสีบ่ทันแห้งวะแน่ๆมาฮอดบ่มีแสงไฟละปูพรมเนาะคือเมื่อก่อนเนี่ยมันเขาเจ้าขายขายเครื่องอยู่นี่นะโอ้สิมีประวัติเด้มีประวัติ อยู่นี่เลย สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง ประเทศลาวได้รับเอกราชจากการปกครองของฝรั่งเศส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เด้ออนุสาวรีย์มีประวัติเนาะแต่ว่าเราอาจสิบ่ได้เบิ่งละเอียด อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ โอ้ขึ้นมาเมื่อยเลยแล่นนำยันบ่ทัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ได้หยุดการก่อสร้างชั่วคราว ญ้อนนายพลกองแลยึดอำนาจ ตกมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แม่นได้ก่อสร้าง เป็นระยะที่สองจนแล้วสำเร็จแม่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด โอ้นี่เด้มีเจ็ดชั้นเนาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดขั้นเนาะงบประมาณในการก่อสร้าง หกสิบสามล้านกีบในสมัยนั้น เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ บ่ฮู้มูลค่าเลย เพดานเพิ่นใส่ดอกไฟเนาะ ส่องแสงสว่างดี คือว่า อันที่เพิ่นปรับปรุงเนี่ยก็คือ ปูพรมเนาะ ทาสีด้านในนี่ตกแต่ง แล้วก็มี ประวัติ น้ำท่วมเวียงจันทน์แม่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบสาม สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า วันแห่งชัยชนะของ การปฏิวัติ แต่ละด้านจะมีประวัติ ได้ขึ้นฟรีเนาะกินฟรีมื้อนี้ ลาวได้รับของสันติภาพโลกในปี สองพันแปด ก็คืออยู่ด้านหน้าของประตูชัยอะนะด้านทิศตะวันออกอะ แบบนี้แหละ ของสันติภาพโลก สมเทียบความแตกต่างประตูชัยลาวและฝรั่งเศส อันนี้คือประตูชัยลาว ก็สวยงาม แต่ว่าของฝรั่งเศสจะเป็นลักษณะแบบนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดขั้นท่านผู้ชม ว้า ทุกคนตื่นเต้น <laughs> ได้มา ได้มาเบิ่งประตูชัยเนาะ ในรอบสองปีที่เพิ่น บ่ได้ให้ขึ้นไป ขึ้นไปเทิงอีกเนาะ ขึ้นไปเทิงอีก คนมาหลายๆจนด้านหน้าก็เต็มแล้วก็รถใหญ่อั่น หาบ่อนจอดเกือบบ่ได้ ชั้นต่อมา อ๋อชั้นสาม เพิ่นเขียนไว้อยู่ชั้นสาม มีโทรทัศน์พร้อมอยู่นี่ อ่าคือเมื่อก่อนเพิ่นให้คนมาขายเครื่อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นแบบพิพิธภัณฑ์เลย ให้เที่ยวชม บ่ให้มีการขายเครื่อง ฝาแต่ละด้านก็สิมี อ่าการแสดงรูปภาพ เกี่ยวกับชนเผ่าหรือว่าอาหารของประเทศลาว แล้วก็มีจอโทรทัศน์ ขนาดใหญ่เนาะ ทั้งสี่ด้านเลย อันนี้เว้าถึงอาหารลาว อันนี้เว้าถึงชนเผ่าของลาวเนาะ มีหลายมีหลาย เบิ่งไวๆเนาะถ้าว่าละเอียดนี่ย้านยาวเกินไปท่านผู้ชม อ่า ชนเผ่าม้งชนเผ่ากะตูชนเผ่าแลนแตน รูปภาพการแสดงเกี่ยวกับชนเผ่าต่างๆเนาะชนเผ่าอิวเมียน ชนเผ่าลาว เนาะ คนมาหลายอยู่เดะต่างประเทศก็ให้ความสนใจ มรดกโลกในลาว อยู่นี่จะอยู่หลวงพระบางจะมี ถ้ำติ่งเนาะวัดภูจำปาสักทุ่งไหหิน เนาะ อันนี้ก็เว้าถึง เครื่องหัตถกรรมผ้าไหมของลาวเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวนี่ สาพันปี สาพันปีแขวงผงสาลี อ้าววัดสามัคคีไชหลวงน้ำทาก็คล้ายๆธาตุหลวงเลย วัดเชียงทองอันนี้ เคยไปแล้วเนาะเมื่อสองปีก่อน อันนี้คาสิโน บ่อแก้วหวะ เออบ่อแก้วแม่นแม่น บุญช้างเนาะบุญต่างๆของลาวบุญช้างอยู่ อ่าไชยบุรีภูหล่นแขวงไชยสมบูรณ์นี่เนาะบ่อนท่องเที่ยว หอหลักเมืองแขวงหัวพันนี่เรือนต้นไม้อยู่แขวงอุดมไชก็มีนี่มา จัดแสดงอยู่ในนี้เลย อันนี้ทุ่งไหหินเนาะ อันนี้ไผก็รู้ ธาตุหลวงเวียงจันทน์ วังเวียงเนาะเราก็ไปมามีเห็นบอลลูนพร้อม ในจุดชมวิวภูผาม่านเนาะบ่อนท่องเที่ยวของลาวเนี่ย วัดพระบาทโพนสัน หอไตรปิฎกอ่าโอ้ยมีหลายเว้ย ด้านนั้นก็สิมีวัดวาหยังต่างๆเนาะ อ๋อขึ้นทางนี้เนาะ <laughs> ทางนั้นเขาเจ้าลง เราขึ้นต่ออีก จุดไฮไลต์แท้ๆก็พู้นแหละชั้นเทิงสุดเนาะเพื่อชมวิวเมืองเวียงจันทน์ ขึ้นไปอีก เพิ่นเพิ่นมีข้อห้ามเนาะเพิ่นห้ามเขียนใส่ ฝาย้านมันเปื้อนเนาะ คันไดเพิ่นก็โบกใหม่อันที่เพิ่นปรับปรุงอะนะ ฝาด้านในเนี่ยก็ทาสีใหม่ เด้โอ้ย ฮอดแล้วฮอดแล้ว ได้เห็นจักเทื่อหนึ่ง ยอดอยู่พู้น อ่ะเบิ่งไปเทื่อละด้านเนาะ ด้านนี้แม่นเป็น สำนักงานนายกรัฐมนตรี ด้านทิศเหนือนี่นะ สำนักงานนายก เห็นวิวเมืองเวียงจันทน์เนาะ อ้าเดินทางมา ทางบ่ดีเนาะ แถวในเมืองนี่นะก็เลยใช้เวลาโดนแหน่ ทางภายในตัวเมืองนี่แหละ มาแต่ อ่า มาแต่วังเวียงกะ ขึ้นทางด่วนกะทางดีอยู่ทางเลขที่ ยี่สิบสามกะ แล่นได้อยู่เนาะ หกสิบ แปดสิบ อันนี้มันด้านทิศตะวันตก อันนี้ถนนลานสร้างนะ แนมไปใกล้ๆแม่นหอคำ ถ้าว่าให้งามเนี่ยคือมาตอนเช้าเนาะ ตะเว็นขึ้นสาดแสงมาทางนี้เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน อันนี้เป็นทรงบายหย่อนแสงเนาะ ลงไปด้านลุ่มโอ้นี่ เห็นขี้มีมเลย นี่นักท่องเที่ยว ซูมเข้าไปซูมเข้าไป โอ้เห็นส่ำนี้เลย ค่าขึ้นเพิ่นว่า สามสิบพัน เมื่อก่อน สิบพัน มาเป็น สามสิบพัน แม่นแท้บ่บ่ได้สอบถามเนาะยังบ่ได้สอบถามว่าราคา ที่เพิ่นกำหนดหั้น ต่างประเทศเท่าใดคนลาวเท่าใดหั้นนะ ฟ้าวขึ้นมาแรงก็เลยยังบ่ได้ถาม มีแต่ว่ามื้อนี้หั้นขึ้นมาฟรี ก็เลยเกี่ยวขึ้นมาก่อนเลย ด้านทิศใต้เนาะนี่เนาะ อ่าตึกสอง ตึกแฝดหั้นนะเป็น คอนโดอยู่แถวๆเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แถวปากซัน โรงแรม เมืองแท่งเวียงจันทน์ ตึกสูงๆสีขาวสีฟ้าเนาะ ยูนิเทลทางนี้ อ๋อวิวมุมสูง สวยงามตามท้องเรื่องนครหลวงเวียงจันทน์ด้านลุ่มได้เป็นจั่งใด นี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดได้สวยงามอยู่ท่านผู้ชมสวยงาม ได้ส่ำนี้แหล้วเนาะ โฉมหน้าใหม่ปรับปรุงใหม่เป็นแนวนี้เนาะ เอาเบิ่งเบิ่งมุมต่อไป ยังมี ชั้นเทิงขึ้นไปอีกเนาะแล้วก็ชั้นสูงสุดพู้นจอมเทิงเลย แล้วจั่งขึ้นไปเนาะ เอามาเบิ่ง ด้านทิศตะวันออกนี่ก่อน ต่างประเทศเขาเจ้าก็มาหลายอยู่เดะ เด็กๆเราจักไปไสละ อู้เป็นน้อยๆโอ้อยู่นี่งามงามงาม เปิดน้ำพุตะเว็นเลยนี่ ผู้คนมาเที่ยวชมด้านลุ่ม ค่ำๆน้ำพุจะงามมีแสงไฟ ผู้คนด้านลุ่ม ต่างประเทศก็มาหลายเนาะแต่ว่าหลายแท้แม่นอยู่วังเวียงเราไปเมื่อวานเมื่อคืนนี่ เห็นต่างประเทศมาเที่ยวหลายเดะ นี่หลายคนก็สิรีวิวไปแล้วแหละเมื่อวานนี่เพราะว่า เรามาเมื่อวันที่สองหั้น เพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะ เพิ่นเลยเลื่อนมาเป็นวันที่สามกับวันที่สี่พอดีมาทันวันที่สี่นี่ก็โอเค มุมนี้สิเห็นชัดเจนอยู่เนาะเพราะว่าแสงแดดส่องมาทางนี้ อืม ด้านซ้ายมือเนี่ยก็เป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรี ครับ สวยงามสวยงามฮะเบิ่งยาวกันไปอีกเนาะ ขึ้นไปด้านเทิงก่อนบัดนี้ โอ้ อยู่นี่จะมีขั้นไดเดียวยังยังบ่แล้วคักเดะ ยังเห็นนั่งร้านอยู่ เพิ่นใส่ประตูม้วนเนาะกันไว้บ่ให้เข้ามา หลังจากปิด ครับครูบา ขึ้นไปอีก ด้านเทิงแนมลงมาลุ่มก็สิคล้ายๆกันแหละเนาะแต่ว่า ในมุมที่สูงขึ้นไปอีกนะ ขั้นไดบอนขึ้นไปนี่ค่อนข้างว่า ยากๆหน่อยหนึ่ง นี่ได้ขึ้นแล้ววะลูก ขึ้นแล้ววะ ไปขึ้นไปเทิงไป มาเบิ่งด้านนี้มาชมด้านนี้นะ
มันยังนำ
อ้าวเจ้าก็มาวะโอ้
งามขนาด
มาตอนใด งามหลายบ่ อื
นี่มันเห็นเป็นที่จ่าอยู่นั่น
ม เป็นกาดาวเลยบ่น้ำพุอะ
บ่แม่นกาดาว กาดอกบัวที่บอก งามเลยแต่เราเห็นหมด
เห็นมาเลยเมืองเวียงจันทน์ ถ่ายรูป ถ่ายรูปลงเฟซบ่
ใช่ไหมไปอัดเอาลง
ฮะถ่ายรูปบ่เจ้าก็ดิยืนนี่ไหม
มาลงมา
ถ่ายรูปให้ เอาหนึ่งสองสามโอเคขึ้นเทิงไป
ขึ้นไปละมันมัน
ขึ้นแล้ววะ
ยาน
ขึ้นแล้ววะคนร้ายแท้อยู่เทิงคนร้ายขนาดเลยอยู่เทิงขึ้นไปไล่เธอแล้วเนาะแต่ว่าอย่างว่า เอฟ ซี อยากเบิ่งเนาะมาแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปลองเบิ่งสำหรับมุมสี่ด้านก็คล้ายๆกันเนาะโอ้คนร้ายคนร้ายผู้ขึ้นผู้ลงเนาะฮะขึ้นไปเป็นบันไดหมุนเวียนอย่างสี่อ่ะเอ้ยถึงตอนคนว่างพอดีวะเป็นบันไดหมุนอย่างสี่แล้วสิขึ้นสิลงเนี่ยก็เป็นแบบนี้เลยอ่ะลงมาลงลงมาลงมาก่อนเนาะเอาเอาที่นี่เพิ่นจะใส่กรงเหล็กกันไว้เทิงนี่ก็บ่มีหยังเนาะรถไฟยังบ่แล้วซ้ำมีติดกล่องชั้นเจ็ดอันนี้สุดแล้วเนาะมาฮอดชั้นนี้ถือว่าสุดแล้วนะบ่มีบ่อนขึ้นแล้วสุดอยู่นี่เย็นเนาะอยู่เทิงนี่มีลมเย็นเนาะ เห็นเมืองเวียงจันทน์ทุกมุมเลยเดี๋ยวถ่ายมุมนี้ก่อนจังสิลงไปเทิงก็บ่มีหยังเนาะมีแต่รู้ว่าได้ขึ้นมาเทิงสุดสูงสุดแล้วเท่านั้นน่ะโอ้บันไดว่างโซนนี้มุมนี้โอ้ใส่กรงเนาะอ่าถ่ายรูปแน่ถ่ายรูปแน่ฮอดแล้วฮอดแล้วไปขึ้นแล้วประตูไซลองก่อน Korean.
Yeah.
Ah, you want to go to ธาตุหลวง
Tan Luang.
ธาตุหลวง this way. On this road, yeah.
This way. Uh, how far is it
Uh,
from
one kilometer.
one kilometer?
Mm. Can walk or by tuk tuk.
Tuk tuk?
เออ
Okay. ขอบใจ
ขอบใจ
ไปลงอ่ะก่อนนะ
สิลงแล้วบัดนี้นะโอ้ยาวเลยเนาะคลิป สิบเก้านาทีเลยยี่สิบนาทีแล้วคนมาเกาหลีก็หลายเนาะคนลาวเกาหลีเที่ยวฟรีทุกคน <laughs>